ธัมมัสสวนกาโล ยัมมทัน ตา
บุญกิริยาวัตถุนี่สำคัญมาก บุญกิริยาวัตถุที่ทุกคน ต้องทำการสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ การทำบุญในหลักชีวิตประจำวัน ด้วยบุญกิริยาวัตถุ เราไม่ล่วงเกินในกาย คือเราไม่ไปตีไปทุบใคร ไปทำร้ายร่างกายใคร หรือ ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนจากตัวเรา นั่นเป็นการทำบำเพ็ญบำเพ็ญบุญในชีวิตประจำวัน ทางวาจาเราไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดให้ร้ายคนอื่น นั่นก็คือการทำบุญในหลักชัยในชีวิตประจำวันอีกนั่นเอง ใจเราไม่อิจฉาริษยา เราไม่ไปโกรธ ไม่ไปแกล้ง ไม่ไปกดดันชีวิตใครๆ ด้วยจิตใจเราที่ห้ำหั่นขั้นแค้นกัน นั่นเป็น บุญทางด้านจิตใจ ฉะนั้นบุญกิริยาวัตถุก็เป็นสิ่งสำคัญในการทำให้ชีวิตทำบุญในชีวิตหลักธรรมในชีวิตประจำวันนั่นเอง
ธัมมัสสวนกาโล ยัมมทัน ตา